อันนี้ที่ส่องดูนี่เป็นเป็นหลวงพ่ออะไร อ่ะใกล้ๆหน่อย อันนี้หลวงพ่ออะไรครับ
พ่อคูณครับพ่อคูณ
รุ่น
สิบรุ่นแรกครับผม
รุ่นแรก
รุ่นแรกปีสิบสอง
อ่าขอเอาใบ นี่นะครับ บัตรเขาเรียกว่าใบ
อ่ารับประกันครับผม
รับประกันของแท้นะครับ
อ่าของแท้นะครับ สวยๆมีเป็นมีรับเช่านะครับถ้าใครมี
ถ้าใครมีรุ่นรุ่นแรกเนาะรับเช่า
อ่ารุ่นนี้แบบนี้
แล้วต้องมีใบรับประกันด้วย
อ่าไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องก็ได้เนาะ
อ่าครับผมแต่ถ้ามีรุ่นแรกแบบนี้เรารับเช่านะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ ได้เลยครับ
ที่เพจอะไรครับ
เพจเอ่อเกษตรหนุ่มเกษตร
เพจเพจเพจเอ่อ เพจอันเลยเพจอะไรถ้าเผื่อคนทักไป
อ่า อ่าอันอ่าอันอติสโยครับผม
ครับ อันนี้องค์นี้เท่าไหร่
สองแสน
ถ้าเผื่อคนสนใจ
สองแสนนิดๆครับผม
อ่าสองแสนนิดๆนะครับ
อ่าภาพสวยๆแบบนี้
อ่ารุ่นแรกหลวงพ่อคูณนะครับผมอ่าสวยๆโจ๊ะเลยครับ
ยิ้มหวาน
สาธุอ่าโอเค